ซึ่งนายกเองก็บอกว่าเรื่องนี้มีผู้รู้มากมายที่ให้คำแนะนำนะ รัฐบาลเองก็ต้องรับฟังทุกส่วน และเป็นคนตัดสินว่าตรงไหนเนี่ยเหมาะสมที่สุด แล้วก็ไม่ได้มีความตั้งใจที่จะไม่ทำนะ แล้วก็รับฟังคือเขาอย่างนี้เขาบอกว่าเขาไม่ได้ตั้งใจที่จะไม่ทำแล้วก็ไม่รับฟังหรือว่าดื้อที่จะทำยืนยันว่าไม่มีความคิดที่จะถอยหลัง
เขาไม่ได้ดื้อ
ค่ะ
จะต้องทำออกไปให้ดีที่สุด ให้ถูกต้องตามกฎหมายที่สุด ให้คนได้รับผลประโยชน์ที่สุด
มี เงินให้ใช่ไหม
ใช่
ไม่มีเงินไอเนี้ยเงินดิจิตอลเนี่ยมันจะเป็นเงินอากาศนะ
ก็เนี่ยเขาบอกว่าไอแอป
มันจะเป็นเงินอากาศนะประเทศเราพร้อมที่จะรับเงินอากาศแล้วเหรอ
ก็นี่ไง
ก็เนี่ยแล้วตอนที่ไอ้ตัวเลขตรงเนี้ยที่ว่าจ่ายมาในตัวเลขที่เท่านี้ให้กับคนที่เขามีเกณฑ์ที่จะได้รับแล้ว
ยังนะ
จ้ะ
ไอ้เงินที่ต้องร่วมกันใช้หนี้เนี่ยใครใช้
เราพวกเราด้วย
ไม่แต่ฉันว่านะ
แต่เกณฑ์เราไม่ผ่านเขาอยู่แล้วพี่
ถ้าฉันว่านะนายกเศรษฐาไม่อยากให้ชาวบ้านเมาหมุนไม่อยากให้ใครด่านะแจกเงินสดไปเลย
ง่าย
แจกเงินสดไปเลย
ก็เจ๊งอีกไหมเจ๊งไหม
ไม่เจ๊งไม่เจ๊งก็เห็นว่าเป็นเงินสดแล้วไงพอดีกว่าไปแจกเงินดิจิตอลเพราะยังไม่รู้ว่าอนาคตมันจะเป็นยังไงแจกเงินสดเลยรับรองมีคนสนับสนุนมากนะในแอปเป๋าตังอะไรอ่ะ
เขาก็เชียร์ให้เอานายกกันอยู่ เงินสด
เงินสด
นะแต่
เขาก็เชียร์กันอยู่
ถ้ามันเป็นเงินอากาศนี่
แต่ว่าเนี่ยจากที่อ่านแล้วน่าจะอยู่ในแอปเป่าตังแน่เลยเพราะว่าเขาเหมือนแบบพูดมาว่ายังไงก็ต้องมีส่วนร่วมแน่นอน
นี่แหละเราก็อยากได้กันหมดแล้วจริงแต่ว่าณ
ใช่
ใช่
ตอนนั้นนะประเทศชาติจะติดลบไหมหรือว่าอะไรเราก็ห่วงตรงนี้แหละ
นั่นน่ะสิ น่ากลัวนะเพราะหลาย
พอติดลบก็ตกใครตกมันไหม
ใช่เพราะหลายประเทศเขาก็เจอมาแล้วไงวิกฤต
ก็นี่ไง ก็หวังว่า
ใช่ใช่
แบบนี้
รัฐบาลจะทำงานเก่งแล้วก็หาเงินมาได้ค่อยๆ
เงินอากาศ บ้านเรา
ไอ้เงินน่ะเราก็อยากให้ทุกคนได้แหละแต่เราก็หวาดเสียวอนาคตภายภาคหน้า
ทัวร์มาลง ทัวร์มาลง